โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection กันต่อนะครับ วันนี้ก็ เออเมื่อวาน เมื่อวานชิกามารุใช่ไหม วันนี้เป็น อิโนะ อิโนะร่างนี้ยังไม่ได้เล่นครับ ยามานากะ อิโนะวัยรุ่นวัยรุ่น ใช่ปะ โจจิเล่นไว้ยัง อิโนะยังไม่ได้เล่น ระเบิดบุปผา ระเบิดบุปผากระจาย เออถ้าไม่เหมือนวัยเด็ก เออแดน แดนพกา ใช่ปะ แดนพกากีบบุปผาไร่รำ ปะ แดนพัก เอามีชุดว่ายน้ำด้วยแหละเออเฮ้ยอย่างนี้ต้องเล่นชุดว่ายน้ำมันนะ <laughs> มีชุดว่ายน้ำก็ต้องเล่นชุดว่ายน้ำมันนะ มันโสชื่นอ่ะมันโสชื่น มาแล้วโอ้โห มาสิลีกล้าสู้หรือเปล่า นี่แน่กล้าสู้กับสาวน้อยเหรอนี่ไง นี่ไงย้ายจิตแยกร่างจ้า เป็นท่า ย้ายจิตแยกร่างของอิโนะมาแล้ว นี่โอ้โห เตะแต่ละทีเสียววาบ เอาไปบุปผาระเบิดกระจายครับบุปผากระจาย แวบ แวบเฮ้ยซุปชนหนึ่งสองสามสี่ จับจ้าย้ายจิต แล้วก็ระเบิดตัวเองนี่ย้ายจิตไปที่ลีแล้วก็เอาให้ลีปาระเบิดใส่ตัวเองครับ เฮ้ยถ้าไม่ตาย นี่แน่ ระเบิดบุปผาจ้า ถ้าไม้ตายของหนูคืออะไรคะมาดูกัน โอ้โหสไลเดอร์เข้าไปครับ
華麗に激しく。
ฉันจะทำให้ดอกไม้ผลิบานในสนามรบอย่างงดงามและรุนแรง
私は戦場に咲いてみせる。
รู้สึกแบบนี่อย่างกับยิมนาสติก
はい、一名様病院
ค่ะตรงนี้มีคนป่วย รอเข้าโรงพยาบาลอยู่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ถ้าไม้ตายมันแบบเหมือนสไลเดอร์เข้าไปเลยยังไงถ้าจับถ้าจับเป็นย้ายจิตเนี่ยย้ายจิตแยก ย้ายจิตแยกเงาเอ้ยแยกร่าง ย้ายย้ายจิตแยกร่าง พอย้ายจิตไป ล่างเราก็ไอ้นี่เลย ว่าไงคะ ระเบิดเหรอ ระเบิดบุปผาค่ะ ระเบิดบุปผากระจายค่ะ เป็นไงคะ แวบ ปาสุเดะ นี่แน่ แวบ นี่ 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 จับ ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย และจิตไกลอยู่นะ บึ้ม เดี๋ยวลองย้ายจิตตรงนี้ รู้สึก ระยะกลาง รู้สึกว่าระยะกลางนะ ใช่ไหม ย่อ มาต่อยเตะก่อนค่ะ เดี๋ยวถึงจะย้ายจิตค่ะ นี่แน่ เผลอ เผลอ นี่แน่ เฮ้ย ย้ายจิต ปาสุเดะ ลาก่อน เตรียมใจไว้เถอะ แดนพกาบุปผาไร้รำ ฉันจะทำให้ดอกไม้ผลิบานในสนามรบอย่างงดงามและรุนแรง และรุนแรง ง่ายดายเว้ย เฮ้ย อิโนะร่างนี้มันปราบได้ง่ายดายมากเลยค่ะ ตรงนี้มีคนป่วยรอเข้าโรงพยาบาลอยู่หนึ่งท่านค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ยามานากะ อิโนะ ต้องเอาสามคนมารวมมาเล่นรวมกันเว้ย แล้วมันจะเป็นท่านี้ออกมาหรือเปล่า นี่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  มานี่ค่ะ ดูดิ ดูการเตะ อือหือ เห็นแล้วขนลุก เอาไป บุปผาระเบิด ตุ้ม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  นี่แน่ เป็นไงคะ ตอนเด็ก ตอนเด็กไม่ค่อยเก่งนะ แต่ตอนโตร้ายกาจสุดๆ จงตายไปซะ ตึม เป็นไงล่ะ ยาจิตของหนูเป็นไงคะ แวบ ยาจิต ปึ้ง ระยะกลางว่ะ ไม่ไกลมาก ไม่ใกล้มาก เฮ้ย ซุบ เข้าไป ป้องกัน ย้ายจิต นี่แน่ ย้ายหูย้ายอย่างเร็วอ่ะ อื้อหือ ย้ายอย่างเร็วอ่ะ มาดูความไกลของท่าไม้ตายกัน เตรียมใจไว้เถอะ อ๋อ สไลเดอร์ อ่า เรียบร้อยค่ะ เอาตัวเขาชน มันไม่ควรเป็นท่านี้นะ ถึงจะทำให้ดอกไม้ผลิบานในสนามรบอย่างงดงามรุนแรง ท่าของอิโนะมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอวะ
ちょっと
เดี๋ยวเถอะ
あんた弱すぎなんじゃない？
นายไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยหรอ หรอกเรียหรอกยะระยะระยะ <laughs> ระยะ ถ้าไม้ตาย ในการ์ตูนมันก็ไม่ได้มีดอกมงดอกไม้อะไรหรอกนะ แต่ในการ์ตูนมันก็ไม่ได้ไม่ใช่เป็นตัวเด่นไง มันก็ไม่ค่อยได้ออกท่าออกทางอะไรมาก มันก็จะแนว แนว ย้ายจิต ย้ายจิตคุมศัตรูควบคุมศัตรู เขาเรียกว่าอะไร สายตรวจจับ นะ นินจาสายตรวจจับอะ ตรวจจับจักระของศัตรู นี่แน่โจมตีกลางอากาศเป็นไงคะ เฮ้ยซุป แวบบุปผาระเบิด บุ้ม บุปผาระเบิด บุปผากระจาย ปูมบุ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 มไอ้รู้สึกกระจายไปจากไอ้นี่เลยเนี่ย จะกระจายไปแล้วไปรวมไกลๆ เฮ้ยซุปไป นี่แน่ นี่นี่ มานี่ขอถีบหน่อย ถีบลงล่างดิ ลงล่างไป นี่ไง โหดจริงๆ ระเบิดกระจาย สติลลี่ ขึ้นไปข้างบนหน่อย นี่แน่ อือหือ อือหือ มอง มองอิโนะ มองอิโนะเพลินเลย ดูท่าเตะต่อยของเธอดิ เพลินเลย นี่ไง ไงเพลินเลย ระเบิด ปิ้ว ตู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 กระจายระเบิด บุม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  มาสิ มาหาอิโนะผู้นี้ เข้ามาค่ะ เตรียมใจไว้เถอะอ่าฮะป้องกันอ่าฮะ
これで決めてやる。
จนได้
だらしねえ。
ระเบิด นี่ไง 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 หลบหลบแล้ว อ้าว จะท่าไม้ตาย เอาไป พุกเขาใส่ ปัง ไม่สำเร็จ เอาไหม ปัง <laughs> เหมือนสิงร่างเลยนะ พุ่งเข้าไปสิงร่าง เดี๋ยวจะทำให้ดอกไม้ผลิบานในสนามรบ อย่างงดงามและรุนแรง เหมือนมัน เห <laughs> มือนมันเข้าไปสิงร่าง <laughs> พุ่งเข้าไปสิงร่าง ค่ะ ตรงนี้มีคนป่วย เราเข้าโรงพยาบาลอยู่หนึ่งท่านค่ะ เอานะ อยากเล่นเจ็ดดาบ แต่เกมมันไม่ยอมสร้างตัวละครมานะ เจ็ดดาบนินจา ดาบทั้งเจ็ดอ่ะ เออ ดาบทั้งเจ็ดของนินจานะ ใครเคยดูนารูโตะก็น่าจะจำได้อยู่ มีดาบอะไรบ้าง มีดาบที่เป็นรูปค้อน มีรูป เอ่อ รูปสายฟ้า เป็นดาบ ดาบเข็มก็มี เรียกว่าเจ็ดดาบนินจานะ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาระเบิดไป ทำไมกดไม่ติด นี่ไง บุปผาระเบิดของฉัน แวบแวบ นี่แน่ มาสู้กัน นี่แน่ นี่นี่นี่แน่ สู้กัน โอโรจิ โอโรจิ นี่นี่ ลงล่างขึ้นบน จัดหมดอะ จัดหมดอะ จัดต่อ นี่แน่ จัดต่อ นี่แน่ ไม่ให้ ย้ายจิตนี่ย้ายจิต แล้วก็ตุ้ม ขาจะหนีบหนีบเลยนะหนีบขาหนีบขาระเบิด ตุ้มบุพาระเบิดกระจายแวบ บุพาระเบิดกระจาย ไม่โดนเลย มือก็ได้มา มานี่หมัดมวยหมัดมวยอิโนะดีกว่าหมัดมวยอิโนะดีกว่า มองกัน มานี่ มานี่ไม่ตามหนูหนูตามตลอดค่ะย้ายจิต อ้าวกลายเป็นระเบิด มานี่โดดเก่ง ย้ายจิตปิสเรียบร้อย ไม่ค่อยแรงเลยก็แรงอยู่นะ บุพาระเบิดเอากลายเป็นท่าไม้ตาย เรียบร้อยโอโรจิมารุ ไม่ตายว่ะ ปิดฉากเลยปะล่ะ ไปขออีกทีนึง นี่ขออีกทีนึง แหวบอย่า <laughs> เข้าสิงเหมือนเหมือนกำลังจะเข้าสิงโอโรจิเลย ถอยหลัง ไปเข้าสิงมันฟีดปัก <laughs> ตลกว่ะท่าเข้าสิงอีกทีนึงเออซึม <laughs> มาดิมาดิ จะท่าไม้ตายเหรอจะท่าไม้ตายเหรอโดนอิโนะเข้าสิง
華麗に激しく。
ฉันจะทำดอกไม้เป็นวันสนามรบอย่างงดงามและรุนแรง
私は戦場に咲いてみせる。
โดนอิโนะเข้าสิงไปเรียบร้อย
そんなんで私に勝てると思ったわけ？
คิดว่าจะเอาชนะฉันได้หรอกเอองั้นเหรอ
笑っちゃうわ。
อดขำไม่ได้เลย อดขำไม่ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ค่อยเสียท่าเท่าไหร่ ท่าทุ่มมันใช้ง่ายด้วยแหละจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ย้ายจิตย้ายจิต ย้ายจิต ถ้าตอนตอน ตอนผู้ใหญ่ ร่างผู้ใหญ่จะเป็นไงวะ เฮ้ยซุบๆนี่ไงจะมาอะไรอะไร ช้าจะกะ ระเบิดบุพาระเบิดกระจายบุพาระเบิดแบบ อย่างเดียวฟิวฟิวฟิว ทั้งกดค้างทั้งกดไอ้นี่มันก็ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ย้ายจิตนี่หลบไปดีหลบ หลบปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวนี่ไงเริ่มพลาดแล้วเล่นมาก เล่นมากย้ายเงานี่ย้ายจิตจังหวะพอดีตึม อ่ามานี่ ย่าย่า โดนท่า นี่ลินจาโดนลินจาเตะต่อยเอาไปสิงล่างนี่แน่สิงล่าง
華麗に激しく。私は戦場に咲いてみせる。
ฉันจะทำให้ดอกไม้ ผลิบานในสนามรบอย่างงดงามและรุนแรง เรียบร้อย ท่าสวย หรือชุดสวย
ちょろいちょろい。簡単な相手だったわね。
ง่าย ง่าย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  อิโนะวัยผู้ใหญ่พรุ่งนี้อะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อิโนะวัยผู้ใหญ่ ไงรวดเร็วไหม มันก็จะรวดเร็วหน่อยนะ เพราะเราไม่ยื้อไง <laughs> ไอ้เราไม่เราไม่พลาด เพราะถ้ามันถ้ามันตอบโต้ได้อะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงมันตอบโต้ได้เนี่ยมันตอบโต้ได้มันก็จะเร็ว มันก็เลยจะเร็ว ไม่ว่าท่าไหนก็ตอบโต้ได้ มาแล้วอ้าวนี่มีใบไม้ เอาไป เหมือนเดิมเลย ท่าเหมือนเดิมเลย แต่เตะต่อยดูสิ นี่แน่ ตามมานี่นี่นี่เฮ้ย แหมจะย้ายจิต เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนอะไรมีใบไม้ ย้ายจิตนี่ไงปั๊บ นี่อาฮาฉันโดน ฉันโดนกลับไม่นะ มานี่ ปลาเหรอปลาเป็นคนเดียวเหรอปลาระเบิดเป็นคนเดียวเหรอฉันก็ปลาเป็นนะจ๊ะฉันก็ปลาเป็นนะจ๊ะ
反撃
จะไปย้ายจิต ซิงเตะต่อยดูดิเป็นไง เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหม ตาม ปัดโถเอ้ยดิเอาระเบิดไปกินเลย บิงอยู่ได้เออเฮือย้ายจิตนี่ย้ายจิตเหมือนเดิมค่ะ บึ้ม <laughs> เอาหมดแล้ว
覚悟なさい。
สิงร่างซาสึเกะนี่ <laughs> สิงร่างซาสึเกะ
華麗に激しく、
เอาหน้าอกไปชน
私は戦場に咲いてみせる。
ดอกไม้จะผีบ้าได้สามรสอย่างงดงามนี่ไง เอาหน้าอกไปชนซาสึเกะครับซาสึเกะก็เลย ทนไม่ไหว
そんなんで私に勝てると思ったわけ？
คิดว่าจะชนะฉันได้งั้นเหรอ
笑っちゃうわ。
อดขำไม่ได้เลย ตื้อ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  โอ้โหชิซุย งานหยาบ
とっておきを出すとしますか。
มาเปิดประเด็นหน้าที่แรกนี่ไงมาแล้ว
開始よ。
ย่า ระเบิดไปบุพาระเบิด บุพา กระจายระเบิด ย่า ย้ายจิตปุ๊บ เฮ้อไม่ไม่หลงกลเหรอ ไม่หลงกลหมดแล้ว กระจายฟิวฟิว ระเบิดบุปผาระเบิดไปพร้อมกับช่อดอกไม้ปั๊บ มานี่เลยทำไมเหรอทำไมทำไมเหรอ แวบ อย่าจิตแวบอ่ะแหหลบหลบ หลบผู้หญิงเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะฉันรออยู่แวบ จังหวะนี้แหละ ไม่นะ นั่นแหละดีมาก มาแล้ว ปั๊บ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 ระเบิดกระจายบุปผาระเบิดปั๊บปั๊บปั๊บ ฉันไปต่อยฉันไปต่อยด้วยวิชาลินจาของฉันก็ได้มา เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหม ยายจิตฟิว หมดแล้ว ถ้างั้นก็ แหวบสิงสิงจะเข้าสิงจ้าฟิง ฟิงปั๊บปั๊บปั๊บเข้าสิง แวบ <laughs> ถ้าเข้าสิง
華麗に激しく。
มันจะทำให้ดอกไม้ผลิบานในสนามรบอย่างงดงาม
私は戦場に咲いてみせる。
และรุนแรง นี่ไงก็แค่เอา เอาตีนถีบ
はい、一名様病院。
ค่ะ ตรงนี้มีคนป่วยเราเข้าโรงพยาบาลอยู่หนึ่งคนนะคะ เนี่ย ทำแต้มทำแต้ม ทำแต้ม S ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ค่อยพลาด ไม่ค่อยพลาดพลั้ง มาค่ะ มา เข้ามาหาหนูเองนะคะ บึ้ม <laughs> ย้ายจิต ย้ายจิตง่ายมาก เฮ้ยสับมาค่ะปากลากปาก มาขึ้นไปเล่นกลางอากาศหน่อยค่ะ นี่แน่ ใครคืออาจารย์ของ ระเบิดฟิว ใครคืออาจารย์ของไอ้นี่วะ อ๋อ ที่ตายไปแล้วไงอาซึมะอาซึมะ ใช่ใช่อาซึมะ อาซึมะค่ะจำได้แล้ว แต่สิงร่างอินทรามะโอ้โห เฮ้ยซุป คุณบังคับหนู คุณบังคับหนูไอ้หนูใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมคะ ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย เอาไปเตรียมใจไว้เฮ้ยซูซานโอเตรียมใจไว้ ซูซานโอเตรียมใจไว้ฟีดสิงร่างซูซานโอสำเร็จ
華麗に激しく。
<laughs> ฉันจะทำให้ดอกไม้ผลิบาน
私は戦場に咲いてみせる。
จ้ารู้แล้วจ้า ไม่อ้าว อ้าว เมื่อกี้มันเลือดไม่แดงอ่ะมันตายได้ยังไง
一名様病院。
ค่ะ ตรงนี้มีคนป่วยรอเข้าโรงพยาบาลอยู่หนึ่งท่านค่ะ ไม่เมื่อกี้เลือด อินทามันไม่แดงไม่ใช่เหรอ เราก็กะว่าจะทำให้มันตัวหดลง <laughs> ให้กลับคืนร่างสักหน่อย โอ้ เป็น เป็นชนะเฉย โอเคผ่านครับ ใช้ได้ ถ้าไม่ตายใช้ง่ายไง แม่งพุ่งเข้าไปสิง ฟิงตุ่ม แล้วถ้านินจาก็เป็นแบบปลาปลาลดเลือดดี ก็เลยชนะง่าย แต่ถ้าอีเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองอิโนะวัยผู้ใหญ่นะ วันนี้วัยวัยรุ่น พรุ่งนี้วัยผู้ใหญ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ